Power รุ่นนี้มันก็คือ Power ATX เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวโวลต์ Standby มันจะไม่ใช่ 5 โวลต์เหมือน Power Supply ATX แบบ 20 pin หรือ 24 pin นะครับ ตัวนี้ไฟ VSB หรือว่าโวลต์ Standby มันมี 12 โวลต์นะครับ เส้นสีม่วงเนี่ย 12 โวลต์เลยนะครับฉะนั้นจะได้ไม่ต้องงง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงทำให้ดูนะครับ EP ที่ 2 ตามมาติดๆนะครับ จากที่ทำ EP แรกไป EP ที่ 2 วันนี้จะมาซ่อม PC Server ให้ดูนะครับ เป็น PC Server ของ Dell รุ่น Optiplex 9020 ตัวนี้ผมให้รุ่นน้องสกรีนงานมาให้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือให้แยกมาว่าตัวเครื่องนี้นะครับ power supply เสียหรือว่า mainboard เสีย แต่ว่า ก็ อันนี้เขาเขียนมาว่า power supply เสีย แต่มี remark มาให้ว่าไม่แน่ใจไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันใช่ power supply หรือว่า mainboard นะครับ ก็คือไม่แน่ใจ เพราะว่า ไม่มี power supply ตัวที่ดีเอามาลองนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัว power supply ตัวนี้จะสังเกตดูนะครับว่ามันไม่เหมือน power supply ของ คอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ power supply ATX นะครับ เมื่อ EP ที่ 1 ที่ผมทำให้ดูนั้นมันเป็น power supply แบบ 20 pin นะครับ หรือว่า 24 pin ก็จะคล้ายกัน แต่ว่ารุ่นนี้มัน 8 pin เองนะครับ จะสังเกตว่ามันมีสายแค่ ไม่กี่เส้นนะครับ ก็จะมีเส้นสีเขียว นะครับ เป็นเส้น PS on เหมือนกันนะครับ 5 โวลต์ PS on เหมือนกัน แต่ว่าเส้นสีม่วงเนี่ยนะครับ เส้นสีม่วงมันจะต่างกันจาก power supply ATX แบบ 20 pin 24 pin ก็คือตัวนี้เส้นสีม่วงเนี่ยโวลต์ standby ตัวนี้ มันจะวัดได้ประมาณ 12 โวลต์นะครับ ใช้โวลต์ standby ไฟ standby ใช้ 12 โวลต์เข้าไปเลี้ยงวงจรนะครับ แล้วก็เส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นไฟหลัก 12 โวลต์ แต่ว่า จะถูกจ่ายออกมาหลังจากที่ มีการเปิดเครื่องหรือว่ามีการ jump on นะครับ แล้วก็เส้นสีเทาเนี่ยเส้นสีเทานี่ก็จะเป็นไฟ power good นะ ทีนี้การทำงานของ power supply ในรุ่นนี้นะครับ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น แนวทางเพื่อในการวิเคราะห์นะ แต่จริงๆ ถ้าจะเอาง่ายๆนะครับ รุ่นนี้เรามาดูด้านหลังตูดของ power supply เราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่ม นะหลังจากเราเสียบไฟ AC กด เสียบไฟ AC เข้าเครื่องแล้วเรากดปุ่มนี้ ถ้าไฟสีเขียวติดเนี่ยประมาณสัก 60-70%เนี่ยแสดงว่า power supply ดีอยู่นะ อันนี้ก็คือในขั้นเบื้องต้น แต่ว่าในถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยเราก็ต้องให้มัน active กับโหลดดูนะครับ เอามาต่อที่ หลักการทำงานของมันก่อนนะครับ ไฟเส้นสีม่วงนะครับ 12 โวลต์ standby ตัวนี้จะถูกส่งเข้าไปที่เมนบอร์ดนะครับ ถ้าเราสังเกตดูว่าไอ้เส้นที่มันหายไปจากพวก 24 pin ก็คือเส้นสีส้มใช่ไหม 3.3 โวลต์ แล้วก็ พวกเส้นสีแดง 5 โวลต์เส้นสีเหลือง 12 โวลต์เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ฉะนั้นมันจะถูกสร้างขึ้นภายในเมนบอร์ดก็คือใช้ไฟตัวนี้แหละครับ ตัวเส้นสีม่วงเนี่ยนะครับต่อลงไปในบนเมนบอร์ดเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะผ่านมาจนถึงผ่าน L มาจุดนี้ มันจะต้องวัดได้ 12 โวลต์ 12 โวลต์ผ่านมาตรงขดลวดนะครับ เมื่อ IC PWM ตัวนี้ นะครับ ก็คือ IC ภาค Standby นะครับ มันทำงาน จะมีขดลวดตรงนี้มันจะวัดได้ประมาณ 5 โวลต์นะครับ แล้วอีกขดหนึ่งขดเล็กๆข้างๆเนี่ยก็จะวัดได้อีกประมาณ 3 โวลต์นะครับ แบบนี้ถือว่าโวลต์ standby พร้อมทำงานนะครับ แบบนี้สันนิษฐานไว้เลยว่า power supply อาจจะไม่เสียนะครับ แล้วเมนบอร์ดเนี่ย วงจร standby ก็ทำงานแล้วด้วยนะครับ ลองไปวัดไฟตรงสวิตช์ดูนะครับ วัดไฟสวิตช์นะครับ ไฟสวิตช์มี 12มี 5 ไฟสวิตช์มี 5 โวลต์ก็แสดงว่าปกตินะครับ ลองหามิด คราวนี้เราลองกดสวิตช์ on เครื่องนะครับ มันจะต้องมีการตกลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปที่เดิมนะครับ ก็คือ จาก 5 โวลต์ต้องตกลงไปเป็น 0 แล้วก็ต้องกลับไปเป็น 5 โวลต์เหมือนเดิม หลังจากที่เราปล่อยสวิตช์นะครับ อันนี้ก็คือว่าปกติแต่เครื่อง on ไม่ได้นะครับ เครื่อง on ไม่ได้คราวนี้เมนบอร์ดเสียแน่นอนนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาแนะนำเฉพาะ การแยกอาการดีเสียระหว่าง ตัว power supply กับเมนบอร์ดนะครับว่า ในกรณีที่เราไม่มี power ตัวที่ดีมาลองเนี่ยนะครับ มีแค่ตัวเดียวโดดๆทั้งเครื่องเลยอย่างเงี้ยนะครับเมนบอร์ดมีตัวเดียว power supply มีตัวเดียวนะครับถ้าการที่เราจะลอง test ก็คือวิธีนี้นะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ เรากดสวิตช์ on เครื่องนะครับ เครื่อง Active ได้นะครับ วงจร pull up ทำงาน แต่ว่าเครื่อง on ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปไล่ดูเมนบอร์ดนะ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ผมก็เจออยู่ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ เป็น MOSFET ตัวเล็กๆนะครับ มัน เห็นรอยไหม้ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น MOSFET ตัวนี้ลักษณะ MOSFET ตัวนี้ลักษณะการทำงานมันจะเป็นเหมือนวาล์วนะครับ เป็นวาล์วเหมือน ปล่อยไฟผ่านนะครับ เป็นวาล์วเปิดควบคุมให้ไฟผ่านไปเฉยๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆมันไหม้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ มันไม่น่าจะไหม้ โดยตัวมันเอง มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันในวิธีการซ่อมเมนบอร์ดอีกทีหนึ่งถ้าว่างๆเดี๋ยวทำให้นะครับเพราะคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแยกอาการดีเสียระหว่าง power supply กับเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็หลักการทำงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนของ IC นะครับ เครื่องนี้ใช้ IC เบอร์ตัวนี้มัน ที่เห็นอยู่บนตัวมันเนี่ยมันเป็นโค้ดนะครับ พอเราเอาโค้ดไปแปลงนะครับ มันก็จะได้มาเป็นเบอร์ RT 8230นะครับ ก็คือ IC ตัวที่ควบคุม ไฟ 3 โวลต์กับ 5 โวลต์ที่ผมแนะนำไปตั้งแต่ต้นนะครับ ที่ขึ้นรูปให้ดูตั้งแต่ต้นก็คือ ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้อันนี้คือจาก Data Sheet มันเห็นไหมมันจะเขียนว่า 5 ถึง 25 โวลต์แต่เมื่อสักครู่นี้นะครับบนตัวเมนบอร์ดมันใช้เป็นไฟ V โวลต์ standby ก็คือเส้นสีม่วงมันจ่ายมา 12 โวลต์นะครับ 2 โวลต์ก็ฝั่งนี้ก็จะควบคุมเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็ควบคุมเป็นไฟ 3 โวลต์นะ เดี๋ยวรายละเอียดของ IC การทำงานของ IC เดี๋ยวมาลง detail ให้ที่หลังนะครับมันมีการต่อใช้งานประมาณ 2 ลักษณะก็คือเนี่ยนะครับถ้าเราดูจาก 2 วงจรเนี่ย ดูที่ขา 13 เนี่ยนะครับ ถ้าอย่างรูปบนเนี่ยมันต้องอาศัยสัญญาณ enable นะครับอาจจะต้องถูกส่งมาจากตัว EC หรือว่า Super I/O นะครับ ส่วนในแบบที่ 2 เนี่ย นะครับการต่อในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัว IC มันจะสามารถจ่ายไฟ 5 โวลต์กับ 3 โวลต์ออกมาได้เลยนะครับอย่างรูปบนเนี้ย มันจะยังไม่จ่ายไฟออกมานะครับจนกว่าจะมีคำสั่งมาที่ขา 13 อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ก็สำหรับวิธีการดังกล่าวนี้นะครับน่าจะพอเป็นประโยชน์สำหรับ หลายๆคนนะครับที่เจออาการในลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้ผมคงต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ